สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ฉากหลังจะแปลกตาไปนิดนึงนะครับพอดีอยากจัด อ่า blocking corner ใหม่นะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อเนาะก็เอ็ดกำลังจะลองไฟลองอะไรอยู่ เอ็ดดี้จะเป็น Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน สามโลกรีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนหีสนแตกใดๆ ทั้งสิ้นค่ะ นะคะอีดอกทอง ด่าได้แต่อย่าแรงนะคะ ด่าได้แล้วกูด่ากลับนะคะได้ของใหม่มาเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอดีอะติดต่อกับทางแบรนด์ Samorga ตลอดเลยนะคะ First of all, I like to say thank you so much, Millie 감사합니다. Thank you so much for your collaboration, sending me a lovely Baginsert, the best Baginsert in the world, and also some bag accessory. Thank you so much. I am so appreciated. So 감사합니다. เราตาม ไอ จี กันด้วยนะครับ ก็คือทางเจ้าของแบรนด์น่ะคุณมิลลี่เขาก็บอกว่าเอสถ้าอยากได้อะไรมาไม่ต้องเกรงใจนะเอสก็บอกว่าไม่เอาเพราะว่าค่าส่งมันแพงมากค่าส่งหมายถึงนางส่ง express มาให้เอสจากเกาหลีเนาะก็เลยบอกไม่เป็นไรเธอรอใช่ฉันได้มาหลาย ๆ ใบก่อน <laughs> แล้วก็ส่งมาทีเดียวอีดอกไม่ใช่ไม่เอานะ แต่เกรงใจเขาไม่อยากให้เขาส่งบ่อย ไม่ใช่แบบซื้อมาใบหนึ่งแล้วให้เขาส่งมาทีหนึ่งคือมันก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย ก็เออพอดีตอนนี้ก็ได้มาหลายใบเลย <laughs> จีก็ส่งมาให้ตูมเลยเนาะแต่ว่าจริง ๆ แล้วอะ Baginsert เนี่ยมันมีความสำคัญมากนะเว้ย not only ไม่ใช่แค่เป็นเพียงแค่แบบว่า อันเนี้ยเราเห็นว่าโอเคมันเป็นแค่ตัวที่แบบเออจัดระเบียบกระเป๋านะให้กระเป๋าเรามีระเบียบใส่กระบอกน้ำใส่บัตรใส่สายชาร์จใส่นู่นใส่นี่ไม่ใช่แค่นั้นนะเว้ยคือประโยชน์ของมันคือช่วยดันทรง และนอกเหนือกว่านั้น คือถ้ากระเป๋า you ซื้อใบละแสน let's say ไม่ต้องไม่ต้อง Hermès ไม่ต้อง Birkin ไม่ต้อง Kelly ก็ได้ ถ้า you ใส่แบบสมมุติว่าแก้วกาแฟหรือว่า you ใส่แบบน้ำยาทาเล็บ หรือไม่ก็ you ใส่ลิปสติกที่เป็น lip gloss แล้วแบบว่า imagine นะคะ อากาศเมืองไทยอีดอกร้อนมาก สี่สิบ องศา แล้วแบบ you ปิด ปิดฝาไม่แน่นเครื่องสำอาง you ไหลออกมาในกระเป๋า Birkin เนี่ยที่เป็นกระเป๋าแบบใบราคาหลายแสนอะ you จะทำยังไง มึงลองกรีดอย่างเดียวเลยค่ะ ไป bag spa bag spa เมืองไทยแพงมากนะ มันสามารถทำอะไรได้เว้ยแต่มันแพงมาก แต่ว่าถ้า you มี option ที่ มัน protect your เอ่อกระเป๋าของ you ได้อะทำไม you ไม่ซื้อ และอย่างเนี้ยราคาแบบของ Samorga นะเว้ย คือจะบอกว่าเอสใช้ของเขามาเยอะมาก เป็นลูกค้าเขามาก่อน ไม่ได้ว่าเขาเป็นสปอนแล้วเรามาพูดอวยนะ ตามช่องเอสมานานเนี่ยจะรู้ว่าเอสเคยเคยรีวิวของ Samorga ไปก่อนแล้วตอนนั้นคือยังไม่ได้รู้จักกันและยังไม่ได้เป็นสปอนยังไม่ได้อะไรให้เลยนะ ก็พอชอบเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ที่จัดระเบียบกระเป๋าที่ดี ซื้อได้จริงอีดอก เพราะบางยี่ห้อนี้ก็คือแบบอีเหี้ยแพงเกิน คือแพงกว่าราคากระเป๋าอีก เห็นราคาแล้วก็แบบอีดอกกูจ่ายไปแบบไม่รู้กี่แสนแล้วสำหรับกระเป๋าแล้วมาซื้อที่จัดระเบียบกระเป๋าอีกสองหมื่นก็คือแบบไม่ได้ถึงขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วคืออุปกรณ์เออวัสดุอุปกรณ์เขาก็คือดี packaging ดี มีตา แล้วก็งานเย็บก็ละเอียดเป็น handmade made in South Korea นะ ดีมาก ก็นี่แหละมันมันมันคือใช้มาแล้วมันเป็นประโยชน์มาก คือตอนเนี้ย can't live without เพราะว่ามันเป็นการ protect ตัวกระเป๋าด้วยพอดี ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามเอสก็จะเห็นนะว่าเอสเพิ่งได้เอเบอรีนสีส้มอีดอก คันมาก ก็เออนางก็ส่งมาให้สีส้มนะ เห็นป่ะมันสวยมากมันน่ารักมากอ่ะให้ดูก่อนอันนี้มันมีของด้วยนะ เออเห็นป่ะใช้จริง เนี่ยของที่เอสพกส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็คือกระเป๋าแม่งก็มินิคือถ้ามันเล็กกว่านี้กูก็ไม่กูกูก็จะไม่สะพายกระเป๋าแล้วอีดอกมันเล็กเกินอะไรเงี้ย ก็เนี่ยมันจะเป็นช่องอย่างนี้ใช่ไหมของมาอวด เพิ่งได้มาใหม่น้องมาน่ารักมากเมสโรริโอปิกาซุสนะครับสีมิ้นท์แล้วตรงนี้เป็นสี blue bloom แล้วตรงนี้เป็นสีคาราเมลปะใช่คาราเมล สวยเลยเห็นปะออกสีเขียวมาตัดกับสีส้ม โอ้โห คันหูไม่รู้เป็นอะไร <laughs> คือมัน เอ้ยดีมาก เขียวส้มอะที่สุดกระเป๋าปกติเอเวอรีนมันจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วเป็นหนังกลับอีกอีดอก ถ้าถ้าเจลแอลกอฮอล์ที่อยู่พกอย่างเงี้ย ตอนนี้เอสพกเจลแอลกอฮอล์มาตลอดเป็นปีแล้วครับ ถ้าฝาหลวมหกใส่หนังกลับ เป็นคราบเอาไม่ออกนะจ๊ะ อันเนี้ยถ้ามีอะไรเกิดขึ้นคือตัวเนี้ยมันก็รับไปแล้วนะหนึ่งก็อาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งแล้วความจุของ mini Evelyne Maximum Capacity นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยพกเงินแล้วก็พกเงิน พกบัตรมันจะมีช่องพิเศษเนี่ย เปิดให้ทำไงวะ จะได้เห็นนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ polyester made in Korea ก็จะได้อย่างนี้มาด้วยนะ ของเขา แล้วก็มันจะมี สอง ช่อง Emeline Mini นะครับ จะมีช่องโล่งๆหนึ่งช่องใช่ป่ะ อันนี้มันก็จะมี สอง ช่องให้ you เห็นป่ะ ช่องเล็กเห็นป่ะ ใส่การ์ดใส่ลิปมัน ใส่อะไรก็เรื่องเรื่องของ you นะครับ แล้วช่องใหญ่ you ก็ใส่เป็นอะไรอะเอ็ดพกนี่นะครับ ตอนนี้ก็พกแค่ power bank เนาะ เพราะว่ามือถือห้ามแบตหมด แว่นตา แว่นตาบางทีอาจจะแบบพกบนเสื้อก็ได้ แล้วก็อันนี้ อะไรวะ บัสเตียนะครับ ใส่เหรียญใส่เงินอะไรก็ว่าไป พกเข้าเนี้ย เดี๋ยวนี้พกเข้านี้เองเวลาไปเที่ยวนะครับ แล้วก็ you good to go แล้วสอดเข้านะ เห็นปะ อย่างเอสอย่างเงี้ยเอสเป็นคนมีกระเป๋าเอเวอรีนหลายใบใช่ไหมก็ใช้ insert แค่ตัวเดียวจะเอาทำไมหลายตัวเขาถามว่าจะเอาสีอื่นด้วยไหมบอกไม่เอาไม่เอาใบเดียวก็พอเกรงใจ แต่ถ้าส่งมาให้ก็เอาหมดแหละแต่พูดไม่ไม่ไม่จริงๆอันนี้พูดจริงๆคือไม่ไม่เอาก็ใช้แค่ใบเดียวก็พอเนาะเพราะว่าขี้เกียจเปลี่ยนมีมามีหลายใบก็รกอะไรเงี้ยก็ขอเขามาใบเดียวเนาะก็นี่ฮะ และเอสเนี่ยสมมุติเอสจะไปเปลี่ยนมินิเอเวอรีนอันอื่นนะก็แค่ถอดออกมานะครับถอดหัวออกมาถอดไส้ออกมาตาลส้ม สี Hermes เลยเนาะมันจะมีความแล้วมันพอดีเลยอ่ะมันก็ไม่เสลอด้วยแล้วแบบสีตัวเลือกสีเขามีให้เยอะมากเลยนะครับเข้าไปดูในเว็บเลยมีสีคล้ายๆ Hermes เยอะมากเนี่ยเห็นปะ เวลาถ่ายรูปมาก็จะเห็นแบบเห็นไหมมีความแบบจะเลือกให้ match กันก็ได้นะมันจะมีความแบบน้ำตาลส้มอีดอกทองเก๋ไปอีกอะไรเงี้ยเอ็ดว่ามันน่ารักดีนะแล้วมัน practical แล้วเห็นบาร์มันทำให้กระเป๋าอยู่เป็นทรงขึ้นอ่ะเพราะว่าเหมือนแบบเข้าใจปะตัววัสดุมันมีความหนานิดนึงแต่มันก็ไม่ได้หนามากจนทำให้กระเป๋าอยู่หนักนะครับกระเป๋าในคอลเลกชันใบหนึ่งของเอสที่เอสรักมากที่สุดเลยนะครับก็คือกระเป๋า Hermes Birkin ใบแรกในชีวิตของเอสนะที่เดินเข้าไปในช็อปงงๆแล้วเขาก็ offer ให้เลยก็คือใบนี้นะครับซึ่งถามว่าเอสใช้บ่อยไหมไม่ค่อยได้ใช้เลยเพราะมันหนัก แล้วเป็นคนไม่ชอบถือด้วยเป็นคนชอบสะพายข้างมากกว่าก็ไม่ได้ค่อยใช้แล้วไอตัวเนี้ยขนาดไม่ได้ใช้นะดูนะ มันจะมีความเหี่ยวเห็นปะจะมีความแบบ ดูให้ดูข้างหลัง เห็นปะ คือไม่ได้ใช้เลยเอาจริงๆพูดเลยว่าใหม่ใหม่เลยอะออกมาอ๋อแต่ออกมาจากช็อปมันก็จะมีความเหี่ยวนิดนึงอยู่แล้วของมันเนาะเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรพื้นที่มันเป็นมันเป็นปฎกฎของแรงโน้มถ่วงอะพื้นที่หน้าปัดมันสูงเข้าใจไหมมันก็เวลาวางอยู่เฉยๆมันก็จะเหี่ยวมานิดนึงแต่ว่าด้วย craftsmanship ที่ดีของ Hermes อย่างเงี้ยทรงมันก็เป็นทรงอยู่แล้วแต่เห็นเห็นหลายใบมากเลยนะพวกหนังเคมองที่แบบเขาใช้ไปแบบหลายๆทีหลายๆปีอย่างเงี้ยมันจะยวบลงมาแบบน่าเกลียดมากและเอสเป็นคนแบบเกลียดกระเป๋าที่ไม่เป็นทรงมากๆเลยเอสก็เลยแบบ เออแล้วคุณมิลลี่ก็บอกเธอตอน you store อ่ะ you ต้อง store ใส่หมงใส่หมอนใส่อะไรยัดให้มันเต็มปกติเอสเป็นคนยัดอยู่แล้วนะแต่นางก็บอกว่า you you เอาไอเนี้ย Baginsert ยัดแล้วก็ไม่ต้องยัดพวกหมงพวกหมอนก็ได้เพราะบางทียัดเต็มอ่ะมันก็ทำให้กระเป๋าบวมจนไม่สวยซึ่งเขาบอกว่าเขาคิดมาแล้วคุณมิลลี่เขาบอกนะก็นี่ เขาก็ส่งมาให้อีกเขาเห็นกระเป๋าเอสเป็นสีดำเขาก็ส่งให้สีดำไอใบที่เป็นเอสได้มาเป็นอีกใบหนึ่งที่เป็นสีสีอีแทนอ่ะเขาก็ส่งมาให้เป็นสีอีแทนคือแบบนางน่ารักมากคือแบบ pay attention to detail เหรอจะใส่ให้ดูนะดูความแตกต่างระหว่างตอนใส่อ่ะอันนี้คือยังไม่ใส่นะมันจะเป็นมันจะเห็นปะมันจะมีความเหี่ยวลงมานิดนึง ซึ่งถามว่า disturb ไหมไม่ได้ disturb เอ็ดมากนะเพราะว่ามันมีความ slouchy มันก็มีความ relax แต่เอ็ดเป็นคนที่ชอบให้กระเป๋าอะเป็นทรงแล้วพอใส่ แล้ว you ดู you ดูความความเป็นทรง ถ้าของไม่ดีมันก็ you ก็จะเห็นเองไงแต่ถ้าของมันดี you เห็นปะ เห็นได้ด้วยตาของตัวเองบางทีอย่าให้เหยื่อเป็นอย่าเป็นเหยื่อการตลาดอย่าเป็นเหยื่อของ marketing เห็นข้างหลังปะว่ามันแบบเห็นปะมันมันจะไม่สลดอ่ะเออคือหนังกระเป๋ามันจะไม่สลดลงอ่ะมันจะเป็นทรงแล้วราคามัน affordable คือราคารู้สึกว่าไอ insert เอ้ยมันเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ถึง หกสิบ กว่า ยู เอส ดอลลาร์แล้วแต่สีแล้วแต่ใสเข้าไปเช็คดูกันเองนะแต่เอ็นรู้สึกว่าพอใส่มันก็ไม่ได้เพิ่มน้ำหนักเยอะเพราะว่าวัสดุเขาอะวัสดุคุณภาพดีราคาเบาแล้วเป็นทรงคือมันก็เลยแบบ เนี่ยคือตอบโจทย์มากทุกวันนี้ก็คือ ปกติอะเวลาเอสจะเอสจะใช้กระเป๋าใบหนึ่งก็คืออีดอกกระดาษ เอาแบบออกมาเข้าใจบ้านแล้วก็ใส่ของแล้วก็แบบเวลาตอนจะเก็บกระเป๋าเข้าไปในตู้ก็แบบ เอากระดาษยัดคือแบบเดี๋ยวนี้คือแบบพวกกระดาษนั้นคือกูทิ้งหมดเลยค่ะอันนี้ใส่ Baginsert จบแล้วก็ใส่ bag bag เก็บเข้าตู้จบนะครับแล้วก็ เห็นป่ะสีมันก็ match กันคือมันมีสีเยอะมาก match กับกระเป๋า you ทุกสีอายุมันสี่สิบห้าปีแล้วอะมันก็เก่าแล้วใช่ไหมหนัง box calfskin เนี่ยเป็นหนัง คุณภาพที่น่าจะดีที่สุดของ Hermes แล้วเป็นหนังที่เก่าแก่ที่สุดของ Hermes แล้วเนาะแล้วมันเป็นทรงมากคือไม่ไม่ใส่แตกอะไรมันก็เป็นทรงอะแต่ถ้าใส่มันก็ดีขึ้นอะเห็นป่ะมันก็ดูแบบ ดูภูมิฐานอะยาอะไรยิ่งเป็นชะนีชะนีก็จะมีแบบอีดอกเครื่องสำอางยาล้างเล็บยาทาแตกอะไรของ you อะเนาะเยอะแยะไปหมดใช่ป่ะมันก็จะแบบถ้ามันหกใส่มันก็จะเป็นการช่วยการ protect กระเป๋าโอ้ยนางส่งอันนี้มาให้ด้วย คือจะบอกว่า Samorga เขาไม่ได้ขายแค่ bag organizer นะเขาขายตัวเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ bag accessory เนี่ยมีเยอะแยะไอ้มุกเมิกที่แบบเพื่อนๆถามเยอะแยะพี่เอสซื้อจากไหนคะถามมาช่วยไปซื้อกับเขาด้วยนะเอสมีคูปองส่วนลดด้วยนะครับ Eddy V S S M G นะครับเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ด้วยข้างล่างเพราะว่าเป็นคูปองลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มั้งเอออย่าง valid นะคะเห็นปะถือเก๋ๆไปร้านมิชลินอันนี้ถุงได้มาฟรีจากร้าน Hermès นะจ๊ะแล้วก็ใส่มุกอันดามันที่มีมูลค่าแบบพันล้านบาทจ้ะดอกทองรวย กลางคืนเนาะงานกลางคืนอยากออกไปออกงานก็แบบอยากให้แบบไม่เหมือนใครก็อย่างนี้ก็ได้ดูแบบจากกระเป๋าที่มันแบบค่อนข้างจะ street street เป็น day look เนาะอยู่ใส่มุกอันดามันเข้าไปมันก็ดูแบบอีดอก ฉันเป็นเจ้าของฟาร์มมุกของ Van Cleef Arpels นะคะ เก๋ Hermès เนี่ยใครมีวิธีที่ทำให้หางมันไม่ตกบ้างอีดอกตกแล้วกูนอยเลย คอลเลกชันล่าสุดของเขาเลยแล้วแบบไอตัวเนี้ยชางดองเนี่ยมันเป็นเหมือนโซ่แบบสัญลักษณ์ของ Hermès และเอสแบบอ้ายฉันลองกรีดเลยคือแบบว่าใส่เป็นไอ้นี่เดือเก๋ๆก็ได้เนาะสร้อยคอทำให้ดูว่า Hermès เดินเข้าร้าน Hermès แล้วแบบ เอาสิดอกเส้นเส้นใหญ่กว่าที่ร้านเคยทำอีก ถึงวัสดุเราจับดูเราก็รู้ว่ามันเป็นของดีอ่ะมันเป็นของที่แบบค่อนข้างจะแบบมีคุณภาพ แต่เอสต้องต้องเหมือนแจ้งเขานิดนึงว่าว่า พวกโซ่ Samorga ส่วนมากเขาจะทำแบบสั้นมากเลยแต่อย่างที่ว่าเนาะกระเป๋ามันชะนีใช้ไงมันก็ทำให้ชะนีเนาะมันก็จะสั้น ปะแต่ว่าก็สะพายก้างก็แบบ ปัวปะ เห็นปะ เท่ดีอ่ะเอ็ดว่าแบบอืม ขายของไม่เก่งนะดูเอาเองอีดอกสวยก็คือสวยไม่สวยก็คือไม่สวยของมันไม่สวยของมันไม่ดีอ่ะพูดแหกปากยังไงก็ไม่มีคนซื้อแต่ถ้าของมันสวยมันดีไม่ต้องพูดมากเห็นปะ เก๋มากฉันชอบ I love Hermes ของซอง Compact อย่างเงี้ยที่มันเป็นใบสั้นหรือใบยาวก็ได้นะเอ็ดว่ามันเป็น option ไอตัวเนี้ยมันจะมีทั้งสีเงินทั้งสีทองเนาะแต่เอ็ดชอบอะไรเงินมากกว่าไงก็เลยขอเขาก็เนี่ย สะพายเป็นแบบสร้อยคอเก๋ๆก็ได้ แล้วจะบอกว่าเดี๋ยวนี้กระเป๋าตังค์ใบใหญ่อย่างเงี้ยเอ็ดไม่ได้ใช้แล้วอะตอนแรกคิดว่าจะปล่อยเขาเนาะแต่ว่าเออพอเห็นทรงเห็นสายก็แบบเฮ้ยเก๋ดีนะเป็นกระเป๋า micro bag เลยก็ไม่ปล่อยเห็นปะ ก็จะมีแต่มันอาจจะไม่เข้ากับเสื้อผ้าตัวนี้นะถ้าจะสะพายอย่างนี้อาจจะต้องใส่เสื้อยืดสีดำหรือว่าเสื้อยืดสีขาวอะไรเงี้ยที่แบบมันเรียบๆเสื้อเชิ้ตอาจจะไม่ใช่ option ที่เข้าแต่ว่าเห็นปะมันเก๋ดีเป๋าออกงานก็ได้ถือเป็นแบบ นี่ฉันสั่ง Hermès ทำนะสร้อยเนี้ยอีดอกเข้าใจไหม ก็อย่างที่บอกเพื่อนๆนะคะถ้าของไม่สวยพูดให้ตายแหกปากให้ตายก็ไม่มีคนซื้อแต่ถ้าของมันดีอ่ะดูด้วยตาบางทีไม่ต้องพูดเดียวก็ซื้อค่ะ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์และให้ความบันเทิงกับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับใครชอบคอนเทนต์อย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า ด้วยนะคะอย่าลืมไปอุดหนุน Samorga กันนะคะขอบคุณค่ะบาย
ใครเข้ามาดูแล้วไม่กดซับ ขอให้โสดตลอดชีวิต ค่ะ